ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนใช้ Frap อีกเช่นเคยนะครับ อันดับแรกให้กดติ๊กอันนี้ครับผมแนะนำแล้วก็ตรงนี้ครับให้คุณตั้งไปที่ไหนก็ได้แต่ผมแนะนำให้ตั้งไว้ได้ดีนะครับ ส่วนตรงนี้คุณไม่ต้องไปสนอะไรเลย ตรงนี้ให้คุณตั้งมุมตามใจชอบผมตั้งมุมนี้ อันนี้ห้ามแต่ติ๊กนะครับ ถ้าติ๊กมันทำให้กระตุกขึ้นครับ ส่วนตรงนี้ คุณต้องตั้งแต่เวลาคุณตั้งคนเพื่อนผมมาไปตั้งตรงนี้ใช่ไหมมันจะไม่มาตรงนี้ คุณต้องมาที่ movie แล้วค่อยกดถ่ายนะครับ แล้วมันจะไปเซฟตรงไฟล์ที่คุณเห็นนี้ เนี่ยให้คุณกด change ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนไปที่ใดไปหาที่ เนี่ยเข้ามาในไฟล์ Frap ของคุณครับ ให้เซฟไว้ในไฟล์ Frap แล้วก็ในไฟล์ movie ของคุณครับ ส่วนตรงนี้ให้ปรับเป็น 30 เพื่อความลื่นในการเล่นเกมครับ ส่วนตรง screenshot ให้คุณปรับเป็น 10 ก็คือ เนี่ยบางทีมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมให้คุณกด change เลือก มาที่ Frap Frap เสร็จก็มาที่ movie แล้วก็โอเคนี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเมื่อเรากด screenshot มันก็จะไปที่นั่น โอเคครับ ส่วน อันนี้ที่ผมใช้คือ 3.5.99 นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ